แจ็คกี้ ชาเคอลีนลุ้นสานสัมพันธ์หนุ่มญี่ปุ่นคนนี้ค่ะ เป็นพิธีกรจำเป็นของสามแซ่บที่บอกได้เลยว่าเธอคนนี้นั้นไม่ตายไหมค่ะสำหรับแจ็คกี้ ชาเคอลีนเหมือนที่ล่าสุดเธอได้ไปสัมภาษณ์นักมวยหนุ่มไฟแรงโคตะมิอุระในรายการโคตะได้สอนแจ็คกี้ต่อยมวย และพูดคุยเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับการกลับมาเมืองไทยอีกครั้งของโคตะ 5-7 ครั้งแล้วแจ็คกี้ยังอ้อนให้โคตะนั้นพาไปไหว้พระที่ญี่ปุ่น ซึ่งโคตะก็ตามใจแจ็คกี้ทุกอย่างค่ะ และที่ฮือฮาคือโคตะได้บอกแจ็คกี้ว่าคือสาวในสเปค และในช่วงหนึ่งของรายการ แจ็คกี้ก็ได้สอนภาษาไทยให้โคตะคำว่า คนร้ายมักน่าโหด คนโสดมักน่ารักค่ะ และไม่ต้องมีหลอกลักยิ้ม มีแค่คุณรักก็พอแล้วนั่นเองค่ะ